ขอบคุณ
ปัดหน่อย ขอถ่ายก่อน อ่ะพี่แก้มไปที่กล้องปกก่อนนะหนึ่งสองสาม
เริ่มนะกล้องกลางพร้อม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครบรอบ1 ปี ของการเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายนี่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นดูมีความสุข
ก็จริงๆตลอด1ปีที่ผ่านมาชีวิตที่สงบสุขของผมหายไปเลยนะครับ
ตลอด1ปี
ฮะ
แต่ว่าอย่างนี้มันเป็นความวุ่นวายที่ดีมันเป็นแบบ
อะไร
มันเป็นความวุ่นวายในชีวิตที่มีความสุขในทุกวันนะครับคืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกว่าผมกลับบ้านมาวันนี้จะมาเจอเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นแบบนั้นคือบางวันก็แต่งตัวเป็นอะไรไม่รู้รอแล้วกลับบ้าน
เช่น เขาเข้าใจผิดหมดแล้วแบบนี้พูดดีๆเอาใหม่
เป็นอะไรเป็นมัสคอตเหรอหรือว่าเป็นชุดอะไร
แต่ง ไม่แต่งตัวเป็นแบบสาวน้อยที่แบบแสนสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ตลอด1ปีก็มีความสุขทุกวันแบบที่บอกคือ ผมว่ามันก็มีความสุขทุกวันจริงๆนะคือมันไม่ได้มีวันที่แบบขึ้นลงหรือน้อยลงหรือมากขึ้นอะไรเงี้ยคือเราเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะราบเรียบแล้วก็ไปเรื่อยๆอะครับ
จริงๆมันต่างกับคำว่าตอนเป็นแฟนกับเป็นสามีภรรยาไหม
ต่างนิดเดียวค่ะต่างแค่ว่าได้อยู่ด้วยกัน
แล้ว
ใช่
ที่เหลือคือเหมือนกันหมดเหมือนเดิม
ทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีเปลี่ยน
แล้วแก้มบุ๋มเป็นไงรีวิว1 ปีสำหรับสามีคนนี้
เป็นไงคะ
เขาเริ่มมาทำงานแย่งอาชีพหนูแล้วว่าหนูว่าแปลกๆเขาพูดเก่งแล้วเขาไม่เหลือผู้ช่องว่างให้หนูพูดแล้วตอนเนี้ยหนูว่าเริ่มแปลกแล้วแต่ว่าก็ดีค่ะก็เหมือนแบบมีเพื่อนคู่คิดที่แบบว่าคอยมาว่าให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืองานหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเขาแล้วที่เริ่มแบบว่าดูราคาข้าวของสินค้าที่เอามาขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็สบายบางทีเราก็เดินหายออกจากไลฟ์เลยให้เขาขายไป
เขาพูดเก่งมากเลยนะตอนเนี้ย เออ
พักผ่อน
ไม่งั้นขอถามน้องเลิกพี่พีทไลฟ์เก่งเพราะว่ามีเมียคนนี้หรือว่ามันเป็นอยู่แล้วหรือว่ายังไง
ไม่เพราะผมมีเขานี่แหละครับ
ออมโมซีดมาเหรอ
มัน <laughs>
หนู
คือเขาจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอยู่กับคนเก่งต้องบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนเก่งในสายนี้อยู่แล้ว เป็นเหมือนครูผมต้องบอกอย่างนี้แล้วก็คือพอเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราก็เห็นในสิ่งที่เขาทำใช่ไหมเราก็ทำตามต้องบอกกันแล้วกันครับแล้วมันก็เหมือนสืบทอดกันมาประมาณนั้นเรียนรู้กันมาก็เลยเป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ
แต่หนูรู้สึกว่าเขาอะพูดเก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดหรือว่าไม่ได้มีช่องทางในการที่เขาอะให้ออกมาแสดงศักยภาพในด้านนี้ของเขาใช่สำหรับตัวหนูหนูรู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ไปเปิดให้เขารู้สึกว่ากล้าที่จะทำมากกว่า
อ๋อ ช่องทาง
ระยะ1 ปีนี้มันมีการปรับเปลี่ยนอะไรมาก
มันมีฉลองมะ anniversary 1 ปี
จริงๆเรา plan กันไว้ก็คือวันครบรอบแต่งงานคือเดือนหน้าครับคือเดือนหน้าแต่ว่าพอดีวันที่22เนี่ยมันเป็นวันครบรอบที่เราได้รับสมรสพระราชทานพอดีครับก็เลยเหมือน anniversary ไปก่อนแต่ว่า
เรามีแผนด้วยเหรอคะ ฮันนีมูนเรายังไม่ได้ไปเลยนะคะ
จริงๆคือถ้าครบรอบที่คิดว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกันก็อาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าครับช่วงเดือนหน้า
อันนี้บีบมือไว้ทำไมคะ
เป็นไงบ้างแก้มบุ๋มหลายคนรู้สึกว่าถ้าเทศกาลสำคัญทีไรทุกคนจะคาดหวังของขวัญพี่พีท
คาดหวังของขวัญ
ว่ามันจะต้องแบบ ว้าวเราไม่เหมือนใครที่เคยเป็นมา
ยิ่งใหญ่
หนูว่า พอแต่งงานแล้วหนูว่าทุกอย่างอาจจะราบเรียบก็ได้นึกออกไหมเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเซอร์ไพรส์กันไปทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเซอร์ไพรส์ก็ดีค่ะขอบคุณล่วงหน้า
อันนี้ท้าทายหรือเปล่าพูดท้าทายไว้ก่อนหรือเปล่า
อะไรนะ พูดลอย
แต่เขามีให้ทุกวันเลยนะเดี๋ยววันแรงงานให้ด้วยปะเนี่ย
ๆแรงงานได้ไหม
วันแรงงานให้ด้วยไหม พี่พีท
มีครบรอบ1ปีอยากพูดอะไรไหมคะ
เออ
เขายังไม่ครบไม่ใช่หรอ
ครบเดือนหน้าแต่นี่ครบ
เขาครบเดือนหน้า
ครบเดือนหน้าครบเดือนหน้าก็ได้ครับ
จริงๆพี่พีชก็มีของขวัญให้ไหม
เซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับเซอร์ไพรส์
หนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
<laughs>
มีให้
เอาแต่ว่าต่างคนต่างมีให้กันเหรอ
ต่างหนูมีให้ตลอดแต่ว่าแค่แบบอยู่แบบเงียบ
อืมทองหรือเปล่าว่าตอนนี้ทองลงมา3,000 บาท
ทองลงมา 3,000 บาทนะคะ
ทองก็ไม่ติดนะคะเก็บไว้ขายในอนาคตได้
เออ
ทองหนูก็โอเค
อ่า อย่างพออยู่ด้วยกันตื่นขึ้นมาเจอหน้ากันทุกวันมันรู้สึกยังไงกับชีวิตถ้าชีวิตส่วนตัวเลยโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ย
หนูนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าเขามานอนเร็วแล้วหนูจะต้องใส่หูฟังไว้แล้วก็แบบพยายามเปิดคลิปแบบไถฟีดไถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเองหลับแต่เขาอะก็คือเหมือนเกิดมามีบุญมากคือหัวถึงหมอนปุ๊บก็คือหลับเลย
อ๋อเหรอ
แต่เราอะ2 ชั่วโมงก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังไม่หลับเลยก็ค่อนข้างที่จะแบบ ตื่นมาแล้วแบบเอาเขาตื่นแล้วหันไปทีเอาเขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่าของหนู
อ่าพี่เป็นไงบ้างกับตื่นมาแล้วเห็นหน้าเขาทุกวัน
ก็ เห็นหน้าเขาตอนหลับครับบางวันก็อาจจะมีกรนบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่
พูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ว่าจะบอกว่าเราก็ตื่นก่อนเขาเพราะเราเป็นคนตื่นไปทำงานอยู่แล้วมันก็เลยติดการตื่นเป็นเวลาครับก็บางทีก็ลงมาก็สั่งนู่นสั่งนี่มาอะไรอย่างเงี้ยเตรียมรอเขาตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับสั่งมา8 โมงตื่นบ่าย 2อะไรอย่างเงี้ย
พูดซะหนูดูสวยมาก
แบบนั้น <chuckles> ไม่แต่เขาเป็นคนนอนดึกก็เลยอาจจะต้องตื่นสายนิดใช่ครับ
สมองหนูมันแล่นกลางคืนแกเหมือนเราทำงานแบบว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ติดทำงานกลางคืนมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเวลาตรงกลางคืออะไรเขาเข้าออฟฟิศเราต้องไลฟ์สด
ตอนเย็นเราเจอกันไงคะแต่ว่าช่วงลูปอะหนูก็จะนอนช้ากว่าเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะนอนเร็วหน่อยแต่ว่าก็นอนพร้อมกันนั่นแหละ
เย็นเจอกัน ใช่ครับ
มีลูกเมื่อไหร่ดี
ก็ตั้งใจนะมีให้เร็วที่สุดครับแต่ว่ามันก็ต้องเตรียมอะ
ก็ตั้งใจนะ
ไม่ดูหน้าแก้มบุ๋มเมื่อกี้
ก็ตั้งใจนะ
ตั้งใจนะครับก็คือตั้งใจว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะมีปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะมีปีนี้แต่ว่าผมว่ามันก็อยู่กับหลายๆปัจจัยด้วย
แสดงว่าตลอดระยะเวลา1 ปีคือตั้งใจมาโดยตลอด
ไม่อย่างที่หนูบอกว่า เราพยายามบอกว่าน่าจะไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่าไม่ได้แบบทางธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยอายุหรือว่าการทำงานต่างๆที่แต่ละคนคือทำงานหนักหนูรู้สึกว่าเออทางวิทยาศาสตร์น่าจะดีเป็น ทางที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แก้มบุ๋มกังวลกับฮอร์โมนเราไหมด้วยความที่เราทำงานนอนไม่ตรงเวลานู่นนี่นั่น
ฮอร์โมนหนูผิดปกติมานานแล้ว
เนี่ย
<laughs> อารมณ์หนูสวิงขึ้นสวิงลงหนูรู้ว่ามันน่าจะไม่ปกติแหละ
เออ เออ
ไม่แต่ว่าเราเป็นไทรอยด์ด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่ปกติอยู่แล้วแหละมันต้องไปพบแพทย์หรือว่าคุยกับแพทย์เพื่อให้ระบบ
อ่า
ไทรอยด์มันสมดุลด้วยอะไรเงี้ยมันก็ยากอยู่หลายอย่างหลายขั้นตอนอะไรเงี้ย
อ่า นี่สามีเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเคสนี้ท้าทายแค่ไหนครับ
ท้าทายอำนาจมืดเวอร์
เออ
เออ
มันท้าทายไหมสำหรับเรา
ผมชอบแบบอย่ากินแบบนี้ทำแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆก็ดื้อแต่หลังๆน่ารักมากเลยครับทำตามแล้วทำตาม
ทำตาม
หนูไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลไง
เออ
โอ้หนูก็จะแบบไม่ค่อยแบบต้องแบบบังคับอะถึงจะไปสักทีนึงหรืออะไรเงี้ยหนูบอกว่าโรงพยาบาลไกลไม่ไหวรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างช่วงนี้พี่บุ๋มแบบเริ่มเปลี่ยนการแต่งตัวของพี่พีทหรือยังเพราะว่าอย่างที่เขาใส่กางเกงสแล็กสีขาวออกหน้ากล้องอย่างเงี้ย
อ่า เป็นไงคะพี่พีท
<laughs> มันทำให้หลายคนหลุดโฟกัสอย่างเงี้ย
หลุดโฟกัสค่ะพี่พีท
<laughs>
ไม่ดูแลตัวเองนะคะ
ห้ามไหมจริงๆห้ามเลยไหมสีขาวแบบห้ามแล้ว
ไม่ก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็ให้ดูแลตัวเอง
เออ
เราเป็นผู้ชายมันก็หลุดโฟกัสกันได้ค่ะไม่ใช่แค่ผู้หญิง
เออ
สมัยนี้ใช่ไหม
แล้วแก้มบุ๋มโฟกัสอะไรอ่ะ
คะ ก็ไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยเขาคุยกันเป็นนานแล้วหนูเพิ่งรู้
เขาแท็กเราเหรอเขาแท็กเราเหรอ
เพื่อนบอก
เออ
จริงๆห่วงมะห่วงมะ
เออ
ห่วงไหมคะ
เราเป็นคนสาธารณะดู
<laughs>
ไม่ก็เอาถ้ามองเผยๆก็ขำๆสนุกๆได้แต่ว่าจริงจังก็ไม่ได้นะคะ
เออ
มันมีคนมาแอลมาเวลาเขาแต่งตัวที่แบบว่าหลุดๆแบบ
หนูชอบให้เขาโดนแกล้งหนูสนุก
หรอ
เออ
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาไม่ไปไหนหรอกเขาก็อยู่กับหนูอย่างนี้แหละ
แล้วความรู้สึกพี่พีทเราพอโดนแซวไป
เขินไหมหรือว่า
สแล็กสีขาว
คือผมอะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันต้องบอกว่าคือถ้าเขาไม่รู้ผมยิ่งไม่รู้เลยผมเป็นคนช้ามากเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่แบบใครแซวหรืออะไรก็ตามจริงๆอะคิวเป็นคนบอกผมว่าเออมันมีมีมเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
เออ อืม เออเออ
คือคิวเป็นคนส่งมาผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นแหละครับแล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าแล้วเขาโฟกัสอะไรกัน
เออ มันคือ เออ
อะไรแบบนั้น
ตอนนี้เข้าใจยังคะ
เข้าใจแล้วครับ
แล้ว มันแล้วพอไปดูคลิปก็เลยรู้แล้วว่าอย่าชี้หน้าแนท
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
ซึ่งมือก็เปลี่ยนเลย
อ่ะพี่พีทขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งถึงเรื่อง ที่เป็นคลิปเก่าในปี66อะครับที่เป็นข่าวที่มีการเสียชีวิตแล้วคนพุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลของเราอยากให้แบบชี้แจงนิดนึง
ครับ คือผมก็งงเหมือนกันคือพอดีเพิ่งเห็นคลิปเมื่อเช้าแต่เข้าใจว่าเป็นคลิปหลายวันก่อนแล้วแต่ว่าพอดีมันน่าจะเป็นคลิปที่ขึ้นฟีดพอดีครับ
อืม อืม
ก็เห็นยอดคนดูหลักล้านแล้วคือพอดีเขาใช้คำว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่แถวเพชรเกษมซึ่งทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นโรงพยาบาลเรา
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่โรงพยาบาลเราและเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อปี 66คือเมื่อ2ปีที่แล้วครับแต่ว่าคอมเมนต์เป็นพันน่ะผมเข้าใจว่าคอมเมนต์เกือบ2,000น่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็บางคอมเมนต์ก็เข้าข่ายที่มันอาจจะไม่สุภาพ
อืมอืม
เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ซีเรียสนิดนึงก็เลยอยากจะมาชี้แจงก็เมื่อเช้าก็ชี้แจงผ่านช่องทาง
อืม
Official โรงพยาบาลไปแล้ว ครับ
อ๋อ
จริงๆมาทำเราจะมีการฟ้องไหมครับเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ไหนมันรุนแรงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
คือจริงๆถามผมนะด้วยแบบนิสัยส่วนตัวผมอะไม่ค่อยฟ้องใครอยู่แล้วแต่ว่า
อืมอืม
มันก็ต้องไปไล่ดูเนื่องจากว่าเมื่อเช้าที่เพิ่งเห็นเนี่ยคอมเมนต์ประมาณ 2,000 กว่ามันต้องไปดูจริงๆว่าอันไหนที่มันเสียหายมากๆแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่เราอาจจะรับไม่ได้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ฟ้องใครหรอกครับ
อืม
อย่างเราอ่านคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกแบบว่าทำไมถึงจะต้องแบบ
เออยกตัวอย่าง
fake news ขนาดนี้
คือผมเข้าใจว่าด้วยข่าวไม่ได้พูดชื่อโรงพยาบาลแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าทุกคนตีความไปเองเพราะโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในถนนเส้นนั้นน่ะ
คน อืม
คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันครับคือโรงพยาบาลผมแต่ทีเนี้ย
อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลผมเลยแต่ว่าทุกคนตีความไปแล้วเพราะว่าด้วยข่าวด้วยเนื้อหาข่าวที่ออกมาแบบนั้น
อืม อืม
บางคอมเมนต์มันค่อนข้างจะหยาบคายต้องบอกอย่างนี้แล้วกันครับ
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่าง ครับ
อืมอันนี้ได้คุยกับทีมกฎหมายของโรงพยาบาล
คุยแล้วครับคุยแล้วก็
เขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เขาก็มีความเห็นว่า จริงๆตอนเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาอะลงบันทึกประจำวันอยู่แล้วคือยังไงเนี่ยเป็นขั้นตอนมาตรฐานของทางบริษัทก็คือเวลามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงบันทึกประจำวันไว้แต่จะดำเนินการอะไรต่อเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอีก step หนึ่ง
อืมอืม
ที่ยังไม่ได้คุยกัน
อืมคิดว่าการที่เราออกมาพูดเมื่อเช้ามันจะทำให้ข่าวนี้หยุดคอมเมนต์ไหม
มันซาลงไหมอืม
ผมเห็นแล้วนะผมเห็นคนทยอยลบคอมเมนต์กัน
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาไม่อยู่เราหรอก
หนูก็ไปเมนบอกนะ
อ้าว
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะเราไปศึกษาข้อมูลดูก่อนถ้าเกิดไม่ใช่ไงรบกวนลบด้วยนะคะ
อ่าเอาเหรอ
เออเขาก็เลยเริ่มทยอยลบแล้ว
เขาไม่ รอเราแคปกันเหรอค่อยลบ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หนูแคปไว้นะ
อ่า
หนูมันตัวบวกอยู่ละ
หรอ
ล้อเล่นค่ะไม่ยุ่งกับหนูไม่ยุ่งหนูไม่เกี่ยวค่ะ
อืมเราก็ต้องช่วยคุณสามีบริหารจัดการธุรกิจ
ก็ลองเกิดแต่กับพีทดูบ้างเพราะว่าเกิดแต่กับบุ๋มบ่อยแล้ว สู้ๆนะ
เอาโอเค
support อยู่ข้างหลัง
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้จ้าตรงนี้จ้า